ขนมปังแพรหรือ dinner roll นะคะ นุ่มมากๆค่ะ ฟูเบานะคะทำไม่ยากสูตรนี้เจด้วยนะคะ เป็นวีแกนนะคะ ก็ทำมาจากสีสวยๆ มาจาก Dragon Fruit นะคะ หรือผลแก้วมังกรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะหั่นแก้วมังกรนะคะ ตัดลงไปนี้เลยค่ะ ชั่ง ให้ได้น้ำหนักที่เราจะใช้นะคะ ฝาแล้วนำไปปั่นค่ะ ให้ละเอียด เรามาเริ่มนวดแป้งกันเลยนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ยีสต์ค่ะ จากนั้นนะคะ แก้วมังกรที่เราปั่นเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ น้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนะคะค่อยๆคนหรือนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ใครใช้เครื่องทำขนมปังนวดหม้อนวดแป้งโดนะคะ หรือเครื่องนวดแป้งนะคะ ก็นวดจนขึ้นฟิล์มเลยนะคะ สวยมาก จะเห็นว่าแป้งโดเนี่ยสีสวยมาก จากนั้นนะคะเราจะนวดต่อด้วยมือนะคะ เนียนดีแล้วนะคะ ใช้จับ ฟาดนะคะ ด้วยนวดด้วยนะคะ สีเข้มสวยมาก ตอนนี้โดก็ประมาณ นี้นะคะ ไม่ได้ฟิล์มบางมากนะคะ นะ ก็พอแล้วนะคะ ใช้เวลาพักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ตอนนี้นะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเอาโดออกมาเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะเป็น 16 ก้อนไล่ลมนะคะ เราก็ครึ่งกลมค่ะ ครึ่งกลมแบบนี้นะคะแล้ววางเรียงลงในพิมพ์ค่ะ จากนั้นนะคะพักให้แป้งขึ้นนะคะ รอบนี้นะคะ พักแป้งประมาณ 40 นาทีนะคะก่อนอบนะคะ เราจะทาหน้าด้วยน้ำเต้าหู้นะคะ ใครไม่เจก็นมรสจืดธรรมดาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะทาหน้าด้วยน้ำเต้าหู้นะคะ นมหรือนมถั่วเหลืองบางๆนะคะ ด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะพักไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ ค่อยยกออกจากพิมพ์นะคะ